ตำนานญี่ปุ่น ห้องเก็บร่างในโรงเรียนร้างณเมืองชนบทเล็กๆแห่งหนึ่ง ในจังหวัดยามานาชิมีโรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง ที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปีอาคารไม้เก่าๆที่ตั้งอยู่ริมภูเขากลายเป็นแหล่งรวมของข่าวลือและตำนานลึกลับที่ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไป แม้ในเวลากลางวันหนึ่งในเรื่องเล่าที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในหมู่นักเรียนมัธยมที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นคือเรื่องของห้องเก็บร่าง ห้องเรียนเล็กๆห้องหนึ่งที่อยู่สุดปลายทางเดินชั้นใต้ดินของโรงเรียน ซึ่งไม่มีอยู่ในแผนผังอาคารใดๆ ถ้าเดินลงไปที่ชั้นใต้ดินของโรงเรียนในคืนเดือนมืดแล้ว หันซ้ายที่ทางแยกที่สามจะเจอประตูไม้เก่าๆที่ไม่มีป้ายชื่อเปิดเข้าไป กลิ่นเน่าเหม็นจะพุ่งเข้าใส่ทันทีแล้ว คุณจะเห็นร่างของเด็กนักเรียนในชุดนักเรียนยุคโชวะพวกเขานั่งเงียบๆเรียงกันเป็นแถวบางร่างไร้หัวบางร่างแหว่งวิ่น และทุกดวงตากำลังจ้องมองคุณอยู่ถ้าคุณสบตาใครคนหนึ่งนานเกินห้าวินาที คุณจะถูกเปลี่ยนที่ กับเขาตำนานกล่าวว่าโรงเรียนแห่งนี้เคยเกิดเหตุโศกนาฏกรรมใหญ่เมื่อกว่า สี่สิบ ปีก่อนเด็กนักเรียนหายตัวไปทีละคนๆ โดยไม่มีร่องรอยจนครูใหญ่ ในขณะนั้นตัดสินใจปิดโรงเรียนและย้ายเอกสารทั้งหมดไปยังจังหวัดอื่น แต่มีข่าวลือว่าครูใหญ่ไม่ได้ส่งรายงานการหายตัวให้ทางการและได้ซ่อนร่างเด็กเหล่านั้นไว้ในห้องใต้ดินเพื่อปกปิดความจริงมีเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเคยลองเข้าไปสำรวจในตอนกลางคืน และหนึ่งในพวกเขาทาเคชิได้หายตัวไปในวันรุ่งขึ้น สิ่งที่เหลืออยู่คือภาพถ่ายฟิล์มที่พวกเขาถ่ายไว้ภาพสุดท้ายปรากฏเงามืดเบื้องหลังนักเรียนคนหนึ่ง เป็นเงาของเด็กผู้ชายที่ไม่มีหน้าหลังจากนั้นมาก็มีเสียงร่ำลือว่า หากได้ยินเสียงลากเท้าเบาๆบนพื้นไม้เก่าของอาคารในเวลากลางคืนนั่นแปลว่าเด็กในห้องเก็บร่างกำลัง เดินหาคนใหม่ เพื่อเปลี่ยนยนต์ที่กับพวกเขากดหลายครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น